ในประวัติศาสตร์สงครามทางอากาศเนี่ยนะครับ มีเครื่องบินไม่กี่รุ่นที่พอปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว สามารถเปลี่ยนเกมได้ในชั่วข้ามคืน
ค่ะ
ซึ่งในสงครามโลกครั้งที่2ลุฟวาเฟ่หรือกองทัพอากาศเยอรมัน ก็มีเครื่องบินรบหลักๆ อยู่ 2 รุ่นที่ทำหน้าที่คล้ายคลึงกันมาก
ก็คือ Messerschmitt BF 109 กับ Focke-Wulf FW 190
ใช่ครับ BF 109 นี่คือดังมาตั้งแต่ต้นสงครามเลย แต่อีกรุ่นที่มาทีหลังแล้วสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่ว ก็คือ FW 190 นี่แหละครับ
อืม
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเจ้า FW 190 หรือที่นักบินเยอรมันเขาตั้งฉายาให้ว่า w e r e
ซึ่งแปลว่านกโพรดกใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นนกนักล่าตัวเล็กแต่ดุมาก เราจะมาดูกันว่าทำไมการมาถึงของมันถึงสร้างปรากฏการณ์ที่เรียกว่า FW 190 Shock แล้วบทบาทในสนามรบจริง ๆ ของมันเป็นยังไง
แล้วพอไปเทียบกับคู่ปรับตัวฉกาจอย่าง Spitfire หรือ P51 Mustang เนี่ย มันจะสู้ได้ไหม
คำถามนั้นเลยครับ
ถ้าจะให้พูดจริง ๆ นะคะ FW190 เนี่ย คือคำจำกัดความของคำว่า workhorse หรือม้างานของ Luftwaffe เลย
ม้างาน
ใช่ค่ะ คือถ้า BF 109 เป็นเหมือนม้าแข่งที่ปราดเปรียว FW190 ก็คือม้างานที่แข็งแกร่ง บึกบืนไว้ใจได้ ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ทำได้ทุกอย่างตั้งแต่ครองอากาศโจมตีภาคพื้นดิน
ไปจนถึงคุ้มกัน ซึ่งความอเนกประสงค์นี่แหละค่ะ คือหัวใจของมันเลย
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของตำนานมาเลยนะครับ ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า the FW190 Shock
ค่ะ ย้อนกลับไปเดือนสิงหาคมปี 1941 เหนือน่านฟ้าฝรั่งเศส ตอนนั้นนักบินอังกฤษเริ่มรายงานว่าเจอเครื่องบินรบเยอรมันแบบใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
หน้าตามันจะดูแปลกๆหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จมูกมันจะป้านๆ ใหญ่ๆ เพราะว่าใช้เครื่องยนต์แบบดาวหรือ radial engine
ซึ่งตอนแรกเนี่ยฝ่ายข่าวกรองของสัมพันธมิตรถึงกับงงเลยนะคะ
งงว่ามันคือเครื่องอะไร
ใช่ค่ะ เขาคิดว่าอาจจะเป็นเครื่อง P-36 Mohawks ของอเมริกาที่เยอรมนียึดมาจากฝรั่งเศส
อ๋อ เพราะใช้เครื่องยนต์แบบเดียวกัน
ใช่ค่ะ แต่ความเข้าใจผิดนั้นน่ะ อยู่ได้ไม่นานเลย เพราะพอเข้ารบกันจริง ๆ นักบิน Spitfire ก็รู้เลยว่ากำลังเจอกับปีศาจตัวใหม่ที่สู้ไม่ได้เลย มันเหนือกว่าขนาดนั้นเลยเหรอครับ คือ Spitfire MK5 ตอนนั้นก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ
มันคือก้าวกระโดดเลยค่ะ FW190 เหนือกว่า Spitfire MK5 แทบทุกอย่าง
โห
เร็วกว่า โดยเฉพาะที่ความสูงต่ำๆ ไต่เร็วกว่า ดำดิ่งก็เร็วกว่า
ครับ
และที่สำคัญมาก ๆ เลยคืออัตราการม้วนตัวหรือ roll rate ที่เร็วจนน่าตกใจ ทำให้นักบิน FW 190 สลัดหลุดจากการไล่ล่าได้ง่ายมาก
แล้วเรื่องอาวุธล่ะครับ
อำนาจการยิงก็หนักกว่าเยอะค่ะ บางรุ่นนี่เตกปืนใหญ่ 20 มิลลิเมตรมาถึง 4 กระบอกเลย
อืม
มีอย่างเดียวที่ Spitfire ยังดีกว่า คือรัศมีวงเลี้ยวที่แคบกว่า ซึ่งแน่นอนว่านักบินเยอรมันที่เก่งๆ ก็จะเลี่ยงการสู้ในวงเลี้ยวอยู่แล้ว
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นฝันร้ายของนักบินอังกฤษเลยนะครับเนี่ย เจอศัตรูที่เหนือกว่าทุกมิติแบบนี้
ใช่ค่ะ ความสูญเสียหนักมาก ถึงขั้นที่ว่าขวัญกำลังใจของนักบินอังกฤษตกต่ำลงไปเยอะเลย
ผมอ่านเจอว่าถึงกับมีแผนจะส่งหน่วยคอมมานโดไปขโมยเครื่องมาจากสนามบินเลยเหรอครับ
จริงจังมากค่ะกับแผนนั้น แต่โชคก็เข้าข้างฝ่ายสัมพันธมิตรโดยไม่ต้องเสี่ยงขนาดนั้น ที่แบบไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้อะ
แค่เลี้ยวผิดทีเดียวความลับสุดยอดตกไปอยู่ในมือศัตรูเลย
ค่ะ คือในเดือนมิถุนายน 1942 โอเบอร์ลอยนันอาร์มินเฟเบอร์เนี่ย หลังจากสู้รบอย่างดุเดือด เขาก็เกิดสับสนทิศทาง
ครับ
แทนที่จะบินกลับฝรั่งเศส เขากลับเอาเครื่อง FW 190A3 ที่สมบูรณ์แบบของเขา ไปลงจอดที่สนามบินของอังกฤษในแคว้นเวลส์
แล้วยังม้วนตัวโชว์ก่อนลงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ม้วนโชว์หนึ่งรอบเพื่อประกาศชัยชนะ โดยที่ไม่รู้เลยว่ากำลังมอบของขวัญล้ำค่าให้ศัตรูอยู่
โห พอเครื่องแตะพื้นเท่านั้นแหละ
ทหารอังกฤษก็กรูเข้ามารวบตัวเลยค่ะ วินาทีนั้นความลับของ FW 190 ก็ไม่ใช่ความลับอีกต่อไป
แล้วฝ่ายสัมพันธมิตรก็แก้เกมได้ทันที
ทันทีเลยค่ะ แค่เดือนเดียวหลังจากนั้น กรกฎาคม 1942 Spitfire MKI ที่มีเครื่องยนต์เมอร์ลินรุ่นใหม่ที่แรงกว่า ก็เข้าประจำการ แล้วก็สามารถต่อกรกับ FW 190 ได้อย่างสูสีในที่สุด
ถึงความลับจะถูกเปิดเผยไปแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ความสำคัญของ FW190 ลดลงเลยนะครับ
ไม่เลยค่ะ ในทางกลับกัน มันได้พิสูจน์ตัวเองในฐานะม้างานสารพัดประโยชน์ในสนามรบ อย่างในปฏิบัติการเซอร์เบรัส
หรือที่รู้จักกันในชื่อ Channel Dash
ใช่ค่ะ กุมภาพันธ์ 1942 ภารกิจนี้ถือว่าท้าทายมาก
เป็นภารกิจที่บ้าบินสุดๆ เลยค่ะ คือการคุ้มกันเรือรบผิวน้ำขนาดใหญ่ของเยอรมัน 3 ลำ ให้ฝ่าช่องแคบอังกฤษในตอนกลางวันแสกๆ
ซึ่งเต็มไปด้วยการป้องกันของอังกฤษ
เอดอล์ฟ กาลัน ผู้บัญชาการหน่วยบินขับไล่ตอนนั้น ระดม FW-190 กับ BF-109 ทั้งหมดที่มีมาสร้างเป็นร่มอากาศคุ้มกันกองเรือ
แล้วผลก็คือ
FW-190 ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ ปัดป้องการโจมตีของอังกฤษได้ทั้งหมด จนกองเรือกลับถึงเยอรมนีอย่างปลอดภัย กาลันถึงกับเรียกมันว่าเป็นชั่วโมงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตการทำงานของเขาเลย
นั่นคือบทบาทครองอากาศ แต่พอไปที่แนวรบด้านตะวันออก ภาพของสงครามมันต่างออกไปเลย
ต่างกันมากค่ะ ผมได้ยินมาว่า FW-190 คือเครื่องบินที่สมบูรณ์แบบสำหรับสมรภูมินั้นเลย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ FW 190 ถูกส่งไปแนวรบตะวันออกช้ากว่าฝั่งตะวันตกมาก คือช่วงปลายปี 1942 แต่พอไปถึงมันก็กลายเป็นดาวเด่นทันที โดยเฉพาะในหน่วยโจมตีภาคพื้นดิน หรือ Schlachtgeschwader
สภาพแวดล้อมที่นั่นมันโหดร้ายกว่ามากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สนามบินส่วนใหญ่เป็นแค่ทุ่งโล่งๆ เต็มไปด้วยโคลน หิมะ
ซึ่งนี่คือจุดที่ข้อได้เปรียบทางวิศวกรรมของ FW 190 มันโดดเด่นขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องฐานล้อกับเครื่องยนต์
BF 190 ที่ฐานล้อแคบๆ นี่คือมีปัญหาตลอด
ประสบอุบัติเหตุตอนขึ้นลงบนพื้นขรุขระเป็นประจำเลยค่ะ แต่ FW 190 ที่ฐานล้อกว้างและแข็งแรงเนี่ยแทบไม่มีปัญหานี้เลย
แล้วเรื่องเครื่องยนต์ล่ะครับ
เครื่องยนต์แบบดาว BMW 801 ที่ระบายความร้อนด้วยอากาศ มันทนทานต่อกระสุนจากภาคพื้นดินได้ดีกว่าเครื่องยนต์ V12 ที่ระบายความร้อนด้วยของเหลวของ BF 190 มาก
อ๋อ คือถ้าหม้อน้ำของ BF 190 โดนยิงรูเดียวก็จบเลย
ใช่ค่ะ เครื่องยนต์จะพังในไม่กี่นาที แต่เครื่องยนต์ดาวของ FW 190 เนี่ย โดนยิงจนลูกสูบพังไปสูบ2สูบยังบินกลับฐานได้เลย
โห ทนมาก
ด้วยความทนทานบวกกับอำนาจการยิงที่หนักหน่วง มันเลยกลายเป็นเพชฌฆาตสำหรับรถถัง T-34 และเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินเกราะหนาอย่าง IL-2 Sturmovik ของโซเวียตไปเลย
นักบินเอสหลาย ๆ คนก็แจ้งเกิดจากที่นี่ด้วย FW 190
ใช่ค่ะ โอตโตเคตโตโวเทอร์นาอุตนี่ชัยชนะส่วนใหญ่ของพวกเขาก็ได้มาจากการขับ FW 190 ในแนวรบนี้แหละค่ะ
แล้วบทบาทในการป้องกันน่านฟ้าเยอรมนี หรือ Defense of the Reich ล่ะครับ ตอนที่สงครามดำเนินไป ภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ฝูงบินทิ้งระเบิด B-17
ใช่ค่ะ ภารกิจนี้คือการต่อสู้ที่สิ้นหวังสุดของลุฟวาเฟ่เลย
เพราะเครื่องบินขับไล่ธรรมดาเอาไม่อยู่
อำนาจการยิงไม่พอที่จะทำลาย B-17 ที่มีปืนกลรอบทิศทาง แล้วก็แข็งแกร่งมากๆได้เร็วพอ เยอรมนีเลยต้องสร้างอาวุธพิเศษขึ้นมา
ก็คือ FW 190 รุ่น Sturmberger
หรือแกะกระทิงค่ะ
แค่ชื่อก็ดุแล้วนะครับ มันพิเศษยังไงครับรุ่นนี้
มันคือรถถังบินได้ดีๆ นี่เองค่ะ ในรุ่น FW190A8R2 มีการเสริมแผ่นเกราะหนา 30 มิลลิเมตรรอบห้องนักบิน ติดกระจกกันกระสุนหนาถึง 90 มิลลิเมตร
โห
และที่สำคัญที่สุดคือติดปืนใหญ่ MK108 ขนาด 30 มม ที่ปีกซึ่งกระสุนแค่ 3-4 นัดก็ฉีกปีก B-17 ให้หลุดได้เลย
ฟังดูแล้วยุทธวิธีต้องเสี่ยงตายมากแน่นะ
ใช่ค่ะ คือต้องบินเข้าโจมตีจากด้านหลังของฝูงบินทิ้งระเบิด อาศัยเกราะหนาๆทนหากกระสุนชุดตอด 50 caliber เข้าไป แล้วก็ยิงในระยะใกล้
ซึ่งแน่นอนว่าการดัดแปลงนี้ก็ต้องมีข้อเสีย
ข้อเสียใหญ่หลวงเลยค่ะ น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นทำให้เครื่อง Sturmbocker กลายเป็นเป้านิ่งที่อุ้ยอ้ายและช้ามาก
สู้กับเครื่องบินขับไล่คุ้มกันไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะ เลยต้องมีฝูง BF-109 ที่เบากว่ามาคอยบินคุ้มกันอีกทีหนึ่ง
ซึ่งนี่ก็คือจุดอ่อนที่ฝ่ายอเมริกันมองเห็น
ถูกต้องค่ะ และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ครั้งสำคัญของนายพลจิมมี่ดูลิตเทิล
ที่เรียกว่าการปลดปล่อยเครื่องบินขับไล่
ใช่ค่ะ แต่ก่อนเนี่ยนโยบายคือให้เครื่องบินขับไล่บินเกาะติดกับฝูงบินทิ้งระเบิดตลอดเวลา
เพื่อป้องกันตัว
แต่ดูลิตเทิลมองว่ามันเป็นการตั้งรับเกินไป เขาเลยเปลี่ยนนโยบาย อนุญาตให้เครื่องบินขับไล่ โดยเฉพาะ P-51 Mustang ที่บินได้ไกล บินล่วงหน้าออกไปกวาดล้างท้องฟ้าได้เลย
เหมือนส่งหน่วยออกไปล่าก่อน
ใช่ค่ะ ไล่ล่าและทำลายเครื่องบินรบเยอรมันได้อย่างอิสระ ซึ่งมันได้ผลชะงัดเลย
คือ P51 จะไปจัดการกับฝูง BF 109 ที่มาคุมกันก่อน
ถูกต้องค่ะ พอฝูง Sturmbangers ที่ไร้การป้องกัน ก็จะโดนรุมกินโต๊ะโดย P51 ที่ทั้งเร็วและคล่องตัวกว่า กลยุทธ์นี้ได้ทำลายหน่วย Sturmberger และก็กระดูกสันหลังของกองกำลังขับไล่เยอรมันลงอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
ทีนี้เราลองเข้าไปนั่งในห้องนักบินกันบ้างดีกว่าครับ ว่าในมุมของนักบินที่เคยขับทั้ง FW 190 และ BF 109 เขารู้สึกต่างกันยังไง
อืม
จากบันทึกของฮอฟแมนไฮน์สลางเง่ดูเหมือนเขาจะชอบ FW 190 มากกว่าชัดเจนเลยนะครับ
ลางเง่ให้เหตุผลที่น่าสนใจหลายอย่างเลยค่ะ เขาบอกว่าห้องนักบินของ FW190 กว้างขวางและทันสมัยกว่ามาก
เหมือนขับรถสปอร์ต
ประมาณนั้นเลยค่ะ เทียบกับ BF109 ที่คับแคบและอึดอัด ระบบควบคุมต่างๆ ก็เป็นไฟฟ้าหมดใช้งานง่ายกว่า
แล้วเรื่องความแข็งแรงล่ะครับ
โครงสร้างก็แข็งแรงกว่าชัดเจน โดยเฉพาะตอนดำดิ่งด้วยความเร็วสูง ที่นักบิน BF109 ต้องคอยลุ้นว่าปีกจะหักไหม
และจุดสำคัญที่สุดที่เราคุยกันไปแล้วก็คือ ความเสถียรตอนขึ้นลง
ใช่ค่ะ
แม้แต่นักบินอเมริกันอย่างโคลโนคิดคาร์สันก็ยังวิจารณ์ BF 109 ว่าเป็นการออกแบบที่ล้าสมัยไปแล้วตั้งแต่ปี 1942
แต่ FW 190 ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะคะ มันมีข้อบกพร่องที่อันตรายถึงชีวิตเหมือนกัน
อย่างเช่น
อย่างแรกคือสมรรถนะเครื่องยนต์ในรุ่นแรก ๆ จะตกฮวบเลยที่ความสูงเกิน 6,000 เมตร ทำให้เสียเปรียบเครื่องบินขับไล่ของสัมพันธมิตรที่สู้กันบนที่สูง
ปัญหานี้มาแก้ได้ในรุ่น D9 ทีหลัง
ใช่ค่ะ แล้วก็ทัศนวิสัยด้านหน้าตอนขึ้นลงก็ไม่ค่อยดี เพราะจมูกเครื่องยนต์ดาวมันใหญ่
แต่ดูเหมือนจะมีจุดที่น่ากลัวกว่านั้นซ่อนอยู่
และนี่คือจุดที่อันตรายที่สุดของมันค่ะ คืออาการ stall หรือสูญเสียแรงยกที่รุนแรงและเฉียบพลันมาก
ไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า
ไม่เลยค่ะ ถ้าดึงเครื่องเข้าโค้งแคบด้วยแรงจีสูงเกินไป มันจะเสียการควบคุมทันที ปีกด้ามหนึ่งจะตกวูบ แล้วเครื่องจะพลิกกลับด้านอย่างรวดเร็ว
ซึ่งถ้าเกิดขึ้นใกล้พื้นก็คือจบเลย
ใช่ค่ะ หายนะสถานเดียว นักบินมือใหม่หลายคนเสียชีวิตไปกับอาการนี้ แต่สำหรับนักบินที่มีประสบการณ์ที่รู้ขีดจำกัดของมัน โดยรวมพวกเขาก็ยังยกให้ FW 190 เป็นเครื่องบินที่พวกเขาชื่นชอบมากกว่า BF 190 อยู่ดี
โอเคครับ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่สุด เมื่อเทียบกับสุดยอดเครื่องบินรบของฝ่ายสัมพันธมิตรอย่าง P-51 Mustang ผลเป็นยังไงครับ
นี่คือคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อที่สุดแล้วค่ะ
ครับ
และถ้าจะเปรียบเทียบกันแบบเป็นรูปธรรมที่สุด เราต้องอ้างอิงหลักการที่เรียกว่า energy maneuverability หรือ EM
ฟังดูเทคนิคมากเลยครับ
พูดง่ายๆก็คือ เป็นการดูว่าเครื่องบินลำไหนสามารถสร้างและรักษาพลังงาน ซึ่งก็คือความเร็วบวกกับความสูงได้ดีกว่ากัน ในสถานการณ์ต่าง
อ๋อ คือใครได้เปรียบในการเลี้ยว การไต่ หรือการดำดิ่ง
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์เนี่ยมันบอกอะไรเราในสนามรบจริงบ้างครับ
ผลก็คือ P51 Mustang มีสิ่งที่เรียกว่า ซองจดหมายสมรรถนะ หรือ Performance Envelope ที่ครอบคลุมและเหนือกว่าทั้ง BF 109G และ FW 190A
โดยเฉพาะที่เพดานบินสูง
ใช่ค่ะ ที่ความสูงซึ่งเป็นพื้นที่ปฏิบัติการหลักของฝูงบินทิ้งระเบิด P51 มีทั้งอัตราการไต่และความเร็วสูงสุดที่ดีกว่าชัดเจน
อืม
มันอาจจะเลี้ยวไม่คมเท่า Spitfire ในความเร็วต่ำ หรือม้วนตัวไม่เร็วเท่า FW 190 แต่สมรรถนะโดยรวมของมันสมดุลและยอดเยี่ยมกว่า
ซึ่งมันหมายความว่านักบิน P51 มีอิสระในการเลือกที่จะสู้ในเงื่อนไขที่ตัวเองได้เปรียบเสมอ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือหัวใจสำคัญเลย
คือถ้าสถานการณ์ได้เปรียบก็เข้าโจมตี
ใช่ค่ะ เช่น การโจมตีจากที่สูงด้วยความเร็ว
แต่ถ้าไม่เป็นใจก็ใช้ความเร็วที่เหนือกว่าหนีออกมาตั้งหลักก่อนได้
ถูกต้องค่ะ ในขณะที่นักบิน FW190 มักจะถูกบีบให้ต้องสู้ในเงื่อนไขของ P51
เพราะฉะนั้นแม้ตัวต่อตัว FW190 จะน่ากลัวมาก
แต่ในภาพรวมของสงครามทางอากาศ P51 ก็มีสมรรถนะที่เหนือกว่า และเมื่อรวมกับจำนวนการผลิตที่มากกว่ามหาศาล และคุณภาพนักบินช่วงท้ายสงคราม มันก็เลยเป็นฝ่ายที่ครองความได้เปรียบในที่สุด
สรุปแล้ว FW190 เป็นเครื่องบินที่ยอดเยี่ยมอย่างไม่มีข้อสงสัยเลยนะครับ การออกแบบแข็งแกร่ง ทันสมัย เป็นที่รักของนักบิน เป็นอาวุธที่เปลี่ยนเกมได้จริงๆ
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วก็มีข้อจำกัดด้านสมรรถนะที่เพดานบินสูงในรุ่นแรก ๆ และก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับเทคโนโลยีที่ใหม่กว่าอย่าง P-51 Mustang
และที่สำคัญที่สุดคือพลังการผลิตของฝ่ายสัมพันธมิตรที่เทียบกันไม่ได้เลย
ครับ และนั่นก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก
ซึ่งมาจากคำวิจารณ์ของโคโลเนล คิดคาสันที่เราพูดถึงไป
ใช่ครับ เขาทิ้งท้ายไว้ว่าทำไมเยอรมนีถึงยังดื้อดึงผลิต BF-109 ที่มีปัญหาและล้าสมัยต่อไปจนเกือบสิ้นสุดสงคราม
ทั้งๆที่พวกเขามีเครื่องบินที่มีศักยภาพและทันสมัยกว่า อย่าง FW-190 อยู่ในมือ และสามารถทุ่มทรัพยากรทั้งหมดไปพัฒนามันได้
คำถามนี้สะท้อนถึงอะไร เป็นเรื่องของปรัชญาการออกแบบ ความผูกพันกับเครื่องบินที่เป็นสัญลักษณ์ หรือว่า
หรือเป็นเพราะการเมืองและอิทธิพลของบริษัทผู้ผลิตอย่าง Messerschmitt ในกองทัพอากาศเยอรมันกันแน่ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่นำไปสู่ความพ่ายแพ้ของลุฟท์วาฟเฟ่ในที่สุดก็ได้ค่ะ